ค่อยๆไปมึงอย่าหล่นนะหล่นแต่ตีกิ้งหักเลยนะ
ทำคอกวัว
กูจะบอกไว้ก่อน
ท่าอะไรเธอ
เอาทำไงเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน
วางก่อนมึงอย่าเป็นประมาทไม่ได้ละของมันอันตราย
อืมเอา
เออ
จับแล้วมันติด
พลาดมาแล้วมึงเป็นลายเกิดเลยนะ แต่เสารั้วกูไหวคนเดียว
วางบนเหรอ
ง่าย อ่า ไม่ต้องไป ที่จะตัดไปได้อาทิตย์ได้มั้งถึงอาทิตย์เปล่าก็ไม่รู้
ขยายคอกวัว
ถึงแล้ว แค่ได้ประมาณห้าปี แล้วกูก็ไปสั่งเสา คิดหาตังค์กูจะพอเปล่าวะ
โยกใส่หลุมได้ไหม
เดี๋ยวกูดูปากก่อน เดี๋ยวนี่นี่นี่นะ พลิกไปทางนี้เออ ได้เอากู เดี๋ยวเหล็กพาดนี่เหล็กเนี่ย เดี๋ยวให้มึงหั่น ตัดเอามาพาดนี่เลย
นี่คือหยอดใส่หลุมได้ไหม
จอดใส่หลุมเลย พอเรากลับทางเสาแล้ว ปล่อยปล่อยไปไม้ปล่อยไปเออ
ปล่อยมันนะ
เอา กูเอาตลอดเว้ยปล่อยนะไม้
อืม
ครับมึงเจ็บนะ กินแค่นะห้านะ
อืม
น้อยก็นู่นหน่อยเอง ยังยังยังต้องเข้าไปกลางบิดเข้าไปกลางเลย
เอาตรงกลางใช่ไหม
เออ เออ นั่นแหละนั่นแหละเอาพอก่อนถึงว่าตลับเม็ด จ้างเขาก็ไม่ไหว หาย วันก็สี่ร้อยเลยไอ้หล่อโอ้ ตาย กิ๊บจับมันนี่ที่กิ๊บ จับชนอย่างเงี้ย ชนไว้สิเออ สามเมตร โอ้ ไม้
ครับ
ก็ดีก็ดีไป อีกสามเซนเดี๋ยวก่อนปล่อยไว้นั่นก่อนเก็บปล่อยก่อนเดี๋ยวพ่อเอาไม้ก็ดี
กระดิ่งคือกระเถิบใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อไปเอาไม้ก่อน
ไก่ <laughs> ปลากระดี่อะเธอรู้จักปะ หมีแพนด้าเกาะอันนี้
แค่หน้าห้าก็พอต้อง
หมีแพนด้าเกาะไผ่
เอาหกไม่ใช่เจ้าหกร้อยเหรอผ่าน แล้วยาวยาวแค่ห้าศอกอย่างนั้น โอ้รู้รถใครวะไอ้เหี้ยรถไอ้เก่งรถตะเผือกวะ
อ๋อขยับมาเหรอ
เออมึงจับไว้ดีนะ
อืม
จับประคองไว้อยู่ว่าจะเอาขึ้นเลื่อนนะ
อืม
มันเกินสามเมตร มันจะได้เท่ากับห้องนี้ เพราะ
ค่ะ
ตัดไม้เจ็ดศอกเออนั่นแหละพอก่อน พอว่าได้แล้วแหละกิ๊บจับตลับเมตรให้พลอย
เอา
อ่ามันเล่น
เก็บไปแล้วอะ
อืม อ้าวพอดีเลย
มันต้องกระเถิบไป ไปหน่อยไหมเหมือนว่าเสามันจะ
มันย่อนเบ้า
เนี่ยพ่อมองมุมเนี้ย
ไม่ย้อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วฮะ
มุมมันเอียงเอียงไหมหรือว่าเอาอย่างนี้เลย
พอให้ไอเอียงมานิดหน่อย
อ๋อ
เพราะเหล็กเรามันสั้น
อืม
เพราะงั้นเหล็กมึงจะไม่ออกมานี่
อ๋อไอ้นั่นหนาไม้หน้าหนากว่า
ใช่ไอ้นู้นมันหนากว่าแล้วมันสั้นพ่อจะให้โผล่มา โผล่มาพ่อก็จะเอาเหล็กอะตัดเหล็กสองอะ สอดแล้วก็ทำเป็นเกลียวมัดเลยไม่ต้องเจาะเหล็กเจาะแป๊บ